You're listening to a day podcast, podcast for all things creative.
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพี่น้องตระกูลไร้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ่อ ผมแพทไร้ครับผม
ผมป๊อกกี้ไรครับ
สบายดีไหมครับคุณป๊อกกี้
ก็ยังสบายดีอยู่ครับ
อาฉีด
ยังไม่เป็นอะไรใด
ฉีดวัคซงวัคซีนเรียบร้อยหรือยังครับ?
ๆ ฉีดมาแล้วครับเพิ่งไปฉีดมาเมื่อวันก่อน
โอเค แหม เท่จริง เป็นมนุษย์วัคซีน
<chuckles> แค่ฉีดวัคซีนก็เท่แล้วเหรอ
เหงา อา เท่แล้ว แต่ผมก็ไอใส่เลย
โอ้โฮอย่าเลยพี่
นะครับผม <chuckles> โคตรเลวเลยนะฮะ นี่คือรายการพี่น้องตระกูลไร้ครับรายการที่เราจะนำเรื่องไร้ประโยชน์ไร้สาระไร้แก่นสาร
ครับ อืม
มาพูดคุยกันในทุกสัปดาห์
ครับ
ครับผมทาง a day podcast นะครับ
อืม
ก็ต้องขอโทษชาว a day ด้วยที่ <chuckles> มีรายการแบบนี้
<laughs>
<laughs> อยู่ในช่องท่าน
เขาเรียกว่าเติมสีสันให้แก่กัน
เติมสีสันอ่า แล้วเติมความบันเทิงอย่างนี้แล้วกันนะครับผม
เออ เออ
อ่ะ สองเรื่องไร้วันนี้ใครจะเริ่มก่อนดีฮะ
ครับ เป็นผมก็ได้พี่
ได้ครับคุณป๊อกกี้
รอบนี้ผมจะมาเล่าถึง เขาเรียกว่าอะไรอะ สิ่งมีชีวิตที่เป็นมิตรต่อมนุษย์ เป็นเพื่อนกับมนุษย์
แพลงก์ตอน
โอ้โฮ แพลงก์ตอน เป็นเพื่อนกันยังไงก่อน <laughs>
<chuckles> ใช่อ๋อ ไม่รู้ มันเป็นสิ่งมีชีวิตหรือเปล่ายังไม่รู้เลย ครับผม
นั่นก็คือสุนัขครับ
อ๋อ โอเคครับเฮ้ย
เอ่อ
เรา รายการเราเคยมี episode หมาๆมาแล้ว
โอ๊ยเยอะแยะมากมาย
อาครับผม
แล้วก็เห็นคนฟังเยอะเลยเลือกมาเล่าอีก <laughs>
โอเคโอ้ ได้ได้ ได้ครับ แหม ครับ ครับผมเรานี่บ้ายอดวิว
เออ
ครับผม
<laughs> ก็คือพูดถึงสุนัขครับ
ครับ
เราก็นึกถึงแบบอะไรอะ สิ่งมีชีวิตต่าง สิ่งมีชีวิตต่างสายพันธุ์ที่อะไรอะ
อา
มีความผูกพันลึกซึ้งกับมนุษย์
ครับผม Man's best friend
เป็นมิตรต่อกัน เออ Man best friend เนาะ
Woman's best friend ด้วย อา
เออ อะไรอย่างงี้ แต่มันก็จะมีสุนัขอยู่ประเภทหนึ่งที่แบบ โอ้โฮ เวลาเราเจออะ เราจะรู้สึกว่า ไอ้เชี่ย แม่งไม่เป็นมิตรกับเราเลย
เป็นแบบหมา หมาเปรตใช่ไหมที่เขาจะเรียกกัน
เออ
อา
มันพร้อมที่จะ attack เราตลอดเวลา
อุ๊ย อา
เออ แต่ดีอยู่อย่างหนึ่ง
คือ
ตรงที่แม่งตัวเล็ก <chuckles>
อ๋อ หมาเล็ก
เออ
หมาเล็ก
เคยสังเกตไหมครับว่าสุนัข
อืม
ที่เป็นไซส์ตัวเล็กอะ อย่างเช่น อ่า ชิวาวา
ครับ
ปอมเมอเรเนียน อะไรเงี้ย
อืม ๆ
ทำไมแม่งชอบ aggressive ใส่คนจังวะ <chuckles>
มัน มันมันเห่านะ มัน มันเอาจริงมัน
ใช่
มันเป็นหมาที่จะเห่าไว้ก่อน
ใช่ๆ
ครับผมอืม
ๆคือแบบ คือหลายๆคนน่ะจะรู้สึกได้ว่าเวลาไปเจอหมาเหล่าเนี้ย เวลาถ้าไม่ใช่หมาที่แบบ อ่ะ เราเป็นเจ้าของหรือว่าเราสนิทกันอยู่แล้ว
ครับ
อะไรเงี้ย มันจะชอบแบบ โอ้โฮ เห่า เห่า เห่าบางทีก็
อาแล้วเสียง <tsk> frequency เสียงมันอะเนาะมันจะ
เออ
ส แหลม
หรือบางทีก็แบบ โอ้โฮ จะกระโจนใส่อะ เหมือนแบบแม่งตัวใหญ่มาก
ๆอา อา
แต่ดีที่มันตัวเล็ก
อา <chuckles> ใช่ๆ
<laughs>
ๆ ๆ ๆ
เออซึ่งถ้ามันตัวใหญ่อะ
<chuckles>
เราก็คงแบบ ไอ้เชี่ย กูทำไงดีวะแต่พอตัวเล็กก็โอเค
เออหน่อย ๆอา ครับผม
นะครับ วันนี้ผมจะมาให้คำตอบกันว่า ทำไมหมาจิ๋ว
อืม
ถึงดูดุดุตลอดเวลา นะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันมีหลายคนที่สงสัยในเรื่องเหล่านี้
Yes
และก็มีคนไปถามผู้เชี่ยวชาญมา
โอ้ มี มู มีผู้เชี่ยวชาญอาครับผม
มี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 ผู้เชี่ยวชาญคนนี้ชื่อคุณเจมส์เซอร์เพลครับ
ครับผม
เป็นแบบผู้เชี่ยวชาญทำงานอยู่ในมหาวิทยาลัยเพนซิลเวเนียเลยนะ
อืม ป่ะ
เออเกี่ยวกับ
ครับผม
veterinary อะไรเงี้ย medicine นะครับ
ครับผม ครับผม
เขาก็บอกว่า เอ้ย จากการศึกษาสุนัขกว่า สามสิบ สายพันธุ์อะไรเงี้ย
อืม
เขาบอกว่าหมาส่วนใหญ่ที่ไซส์เล็ก น้ำหนักเบากว่า เก้า กิโลลงไปอ่ะ
ครับ
เออ มันจะมีปฏิกิริยาความ aggressive เงี้ย มากกว่าหมาที่โตกว่า
เก้า กิโล
เออ
เก้า กิโลนี่ผมว่ายัง ยัง ถ้าหมาไทยทั่วไปก่อน อะ หมาไทยทั่วไปผมว่าก็น่าจะอยู่ที่สัก
อืม
สัก สิบ
สิบ ใช่สิบขึ้น
อาราว ๆนั้นอา อย่าง อย่าง อย่างหมาผมก็เป็นหมา หมาพันธุ์ไทย หมาที่เสียไปแล้ว
อา
หมาพันธุ์ไทย อันนั้นก็จะประมาณแบบ
อาๆ
อันนั้นประมาณ เก้าถึงสิบ โล
อืมครับ
อาถ้าสมมุติต่ำกว่านั้นก็คือ อ่า อืม ลอง ลองนึกภาพง่าย ๆ ก็คือเล็กกว่าหมา
อา
หมาไทยทั่วไปนิดหนึ่งอา
ใช่ๆๆใช่ๆ
ครับผม
ๆ ก็อย่างเช่นแบบ อ่า อย่างที่ผมบอกไปเนาะ มีชิวาวาเนาะ
ครับผม
ปอมเมอเรเนียน อะไรงี้หรือจะเป็นแบบดัชชุน
อา โอ้ ตระกูลนี้อา
เอ่อ แจ็ครัสเซลเทอเรีย
ครับผม
อ่า ก็คือแบบก็จะตัวจิ๋วๆลงไปแหละ
บาง บางพันธุ์มันจิ๋วแต่มันหนานะ อย่าง อย่าง อย่าง
<laughs>
French บางตัวนี่ก็แบบนักกล้าม <chuckles> บาง
เออ ๆ ใช่ๆๆ
บางตัวก็เป็นนักกล้าม แต่อันนั้นน่าจะเกินอ่า
ๆๆใช่ๆเออ
น้ำหนักอาจจะเกิน
ตัวใหญ่หน่อยนะครับ
ครับผม อา
เขาบอกว่าหมาพวกเนี้ยดูแบบ ไอ้เชี่ยแม่งพร้อมจะกัดเราตลอดเวลาจริงๆอะเออ
ใช่ๆ ๆ ๆ
รวมไปถึงพฤติกรรมก้าวร้าวต่างๆไม่ว่าจะคำรามเห่าหรือพุ่งใส่อะไรอย่างงี้เนาะ
ครับผม อืม
เขาก็เลยไปลองหามาว่า เฮ้ย ทำไมหมาพวกนี้ถึงมีความ aggressive มากกว่าหมาที่ตัวใหญ่
อืม
ก็ได้มาเป็นทฤษฎีประมาณ สองสาม ข้อเนาะ ข้อแรกครับ เขาบอกว่าหมาตัวเล็กอะที่มันต้องแสดงออกเนี่ย เพราะว่าจริงๆแล้วมันมีความกลัวอยู่ข้างใน
อืม
ด้วยความที่รูปร่างมันตัวเล็กอะเนาะ เออ ทำให้มันไม่สามารถแบบปกป้องตัวเองได้แบบเต็มที่ได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะแสดงออกมานะฮะว่า เฮ้ย มันต้องป้องกันตัวเองเวลามีคนที่แปลกหน้าหรืออะไรที่ เอ่อ มันไม่คุ้นเคย
อืม
กำลังเดินเข้ามา ทำให้มันดูแบบน่ากลัว คนที่ไม่รู้จักจะได้หนีออกไป
อืม
เออ แสดงตรงนี้ออกมา อันนี้คือทฤษฎีแรกนะครับ
ครับ
ต่อไปครับ ทฤษฎีที่สองครับ เขาบอกว่าพฤติกรรมของหมาตัวเล็กๆที่มัน aggressive ขนาดเนี้ย ส่วนหนึ่งมันมาจากเจ้าของด้วย
อืม อ๋อ อันนี้ผมว่าจริง
เออ
อ๋อ อันนี้ผมว่าจริงครับผม
ใช่ เพราะว่าพอหมามันตัวเล็กใช่ไหม แบบ อ่ะ สมมุติชิวาว่าตัวเล็ก น่ารัก อะไรเงี้ย เราก็เลยจะโอ๋มันเกินไป เราจะรู้สึกว่ามันเป็นเด็กตลอดเวลา
อืม ใช้เสียง สอง เสียง สาม คุยกับมันตลอดเวลา
ใช่ใช่ ใช่ อย่างเช่นแบบ โอ๊ย เวลามีใครมาหาเรา สมมุติเราเป็นเจ้าของ
ครับ
เราเลี้ยงหมาชิวาว่า
อา
เวลามีใครเข้ามาใช่ไหม หมาก็จะเห่าเห่าเห่า แล้วก็ โอ้ ลูกไม่เป็นไรหรอก ดึงเข้ามากอดไว้
เออ
อะไรอย่างงี้
ๆ ๆ
เออ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันจะเป็นการปกป้องที่มากเกินไปนะครับ พอเราทำอย่างเงี้ย มันก็จะไม่ได้รับการฝึกสอนที่ถูกต้อง เออ มันก็ทำให้หมาไม่รู้ว่ามันควรจะต้องทำยังไง เมื่ออยู่กับสิ่งมีชีวิตอื่นๆ เพราะว่าเราจะดึงเข้ามาโออย่างเดียว อันนี้คือพฤติกรรมของคนส่วนหนึ่งที่ทำนะฮะทำให้มันกลายเป็นแบบสร้างความ
อืม
aggressive ให้กับหมา เพราะว่าพอมีคนแปลกหน้ามามันก็จะเห่า มันก็จะรู้ว่า เอ้ย มันไม่เป็นไรหรอก เพราะว่าเดี๋ยวคนก็เอาไปโออยู่
อืม อืม
เออ นะครับ ทีนี้เนี่ยพอคนจับมันมาโอมากอะ่ะ
ครับ
มันก็เป็นสาเหตุหนึ่งใช่ไหม แต่อีกสาเหตุหนึ่งก็คือ มนุษย์ส่วนมากอะ่ะ พอเจอความก้าวร้าวอย่างเงี้ย ก็ไม่ค่อยได้ใส่ใจกับมันมากอะ่ะ เพราะว่าเป็นเป็นหมาตัวเล็กอย่างที่ผมเล่าไป
ครับ
เออ ถ้ามันเป็นหมาตัวใหญ่คนก็แบบ เอ้ย อะอะ
อา จะแสดง
เออ
รีแอกชัน กลัว
เออ แต่พอหมาตัวเล็ก aggressive ใส่เรา เราไม่ได้แสดงปฏิกิริยาอะไรต่อมันมาก มันก็นั่นแหละ มันก็เลยจะทำอย่างเงี้ยต่อไปเรื่อยๆ ทำให้มัน aggressive ต่อไป
อืม
เพราะเราไม่ได้ใส่ใจเรื่องนี้มาก
โอเคๆอา ใช่ ๆ ๆ ๆ
เออ นะครับ โอเค อันนี้คืออันที่สอง
ครับ
ต่อไปครับ ทฤษฎีที่สามครับ
อืม
ทฤษฎีที่สามเขาบอกว่า อ่า มันเป็นเรื่องของยีนที่อยู่ภายในตัวเลย เออ เขาบอกว่าจากการศึกษามันมีความแบบเชื่อมโยงกันระหว่างพฤติกรรมก้าวร้าวกับยีนที่เกี่ยวกับปัจจัยของการเติบโตอะไรเงี้ย
อุปะ ครับผม
เออ เพราะฉะนั้นหมาที่ตัวเล็กๆอ่ะมันจะมียีนบางอย่างที่ทำให้มันไม่ได้โตไปกว่านี้
ครับ
ซึ่งยีนเนี้ยมันส่งผลสอดคล้องกับความก้าวร้าวที่อยู่ในตัวของมัน
บะ
เออ
ครับ
เขาบอกว่าเมื่อเทียบกับหมาใหญ่แล้วเนี่ย นอกจากความก้าวร้าวที่มันจะเยอะกว่าแล้วเนี่ย หมาเล็กก็ยังมีความกังวลที่จะต้องแยกจากเจ้าของมากกว่า
อืม
นะครับ เห่าบ่อยกว่า แล้วก็จะฉี่อยู่ในบ้านอะไรเงี้ย ในหลายๆจุดมากกว่าหมาตัวใหญ่
ครับ
เออ มันจะเป็นพฤติกรรมที่ถูกกำหนดมาแล้วโดยยีน
อืม
นะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่า อ่า มันก็ไม่ใช่แบบทุกสายพันธุ์ที่จะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
อืม
มันก็มีหมาเล็กบางตัวที่มันก็อาจจะไม่ได้ aggressive มาก อย่างเช่น สายพันธุ์ที่ชื่อว่า โคตอนเดอทูลีอา
เยี่ยมครับ ขอกูเกิลแป๊บหนึ่งครับ <chuckles> พันธุ์อะไรวะ
<laughs> เขาบอกว่ามันเป็นสายพันธุ์ที่มาจากมาดากัสการ์
เจโด้
เออ
อา
ซึ่งมาดากัสการ์เนี่ยก็แน่นอนว่ามันก็จะมีความประหลาดอยู่ประมาณนึงอยู่แล้ว
ดินแดนแห่ง อา
เออ
ๆ
เป็นหมาไซส์เล็กแต่ว่าไม่
ครับ
aggressive เขาก็บอกว่า
อืม
เอ้ย จริงๆแล้วทำไมอีหมาสายพันธุ์นี้มันถึงไม่ aggressive เหมือนสายพันธุ์เล็กอื่นๆวะ
เออ ทำไม ๆ
เขาบอกว่าพอไปตรวจดูแล้วอะอีหมาตัวเนี้ยมันเหมือนหมาที่มีปัญหาทางสุขภาพบางอย่าง
อืม
เออทำให้ร่างกายมันไม่ได้แข็งแรงมาก
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำให้มันไม่ aggressive อะเขาบอกว่ามันอาจจะเป็นไปได้ว่า ก็ร่างกายมันไม่ได้แข็งแรงจน สามารถ aggressive ออกมาได้ <chuckles>
อ๋อ ร่างกายไม่แข็งแรงพอ โอเค
เออ
ๆ อา
เออ ๆ ทำให้แบบสายพันธุ์ที่มันถูกพัฒนามา ก็ความ aggressive ตรงนี้
ก็
ประจำตัวหมาเล็กก็หายไป
ครับโอเค ลดลงตามเจเนอเรชัน
ใช่ๆๆ
ครับผม แหม
เอ่อ ประมาณนี้ครับของผม
อื้อฮือ
เป็น
คือต้อง ต้องแจ้งก่อนว่า คือ คือหมาผมว่ามันอยู่ที่การเลี้ยงดูนะ
ใช่ผมว่าส่วนส่วนใหญ่เนาะ
คือสายสายพันธุ์ใช่ไหมใช่ อ่า ผมว่าอยู่การเลี้ยงดูมาก
อืม
คือ
อืม
คนที่เลี้ยงดูหมาเป็น เลี้ยงดูเก่ง ๆ เนี่ย คือเขาก็ทำให้ ต่อให้เป็นพันธุ์ที่ aggressive
อืม
ให้ความรักเขา สุดท้ายมันก็เป็นหมาที่น่ารัก
อืมเลี้ยงดูอย่างถูกวิธี
ออกมาได้ เลี้ยงดูอย่างถูกวิธี แต่อันนี้พูดถึงแบบสายยีนของมันเนเชอร์
เออใช่ๆมันมี
ของมันเลย
เนเชอร์ ของมันอยู่ใช่
ใช่ไหมเออ ซึ่งมันก็เกี่ยวอย่างหมา friendly มัน หมาพันธุ์ friendly มันก็มีนะ
ใช่
Corgi Beagle เอ่อ Golden อันนี้คือ
อืม อือ ๆ ๆ
friendly จาก the ดี เอ็น เอ
ใช่ ๆ ๆ คือเอาจริง
<laughs>
ๆ ผมก็รู้สึกว่า
เออ
หมาแต่ละสายพันธุ์อะ มันก็มี เนเชอร์ ที่แตกต่างกันไป
ใช่
อะไรอย่างงี้
ใช่ไหมเออ
เออ
ๆ ๆ อย่างหมาไทยผมก็เป็นหมาที่แบบ กลัวทุกอย่าง
<laughs>
เก่งกับ ส แค่ สอง อย่าง คือพระกับสาวยาคูล <chuckles> จริงๆ
<laughs> เก่งกับพระด้วยเหรอ?
เออ เก่งกับพระ พระ
<laughs>
สาวยาคูล คือแบบอย่างอื่นแม่งกลัวหมดเลย
เออ
แมงวงแมงวันนี่กลัวหมดเลยเออ
<laughs> โอ๊ยกลัวแมงวัน
แต่พอสาวยาคูลกับพระมานี่แบบวิ่งเข้าหานี่แบบ <laughs> เพราะเขารู้ว่า
<laughs>
สอง คนนี้จะไม่ attack กลับ
อาเป็นไปได
ประมาณนั้นมั้ง มั้งนะครับ สนุกๆนะครับ
้ๆ โอเค
อา
อา
episode สำหรับ <clears throat> สำหรับคนรักหมานะครับ
ครับ
โอเค ผมมีอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันที่ ที่ เอ่อ ต้องเรียกได้ว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องที่คุณป๊อกกี้เล่ามา <laughs> ผมกำลังพยายามคิด
<laughs> เกือบแล้ว พยายามแล้ว แต่ไม่ได้จริง ๆ <chuckles>
พยายาม พยายาม พยายามคิดว่ามันมีอะไรที่แบบ connect กันบ้างไหม ไม่มี
<laughs>
นะฮะ ของผมเป็นเรื่องของเสียงครับคุณป๊อกกี้ <coughs> อ่า
อืม
เราน่าจะเคยได้ยินกันมา ถ้าสมมุติใครที่ชอบตามแบบยูทูบตามอ่านข่าวเกี่ยวกับ อ่า เกี่ยวกับคุก ซึ่งจะมีไหมวะคือแบบ
เกี่ยวกับคุกเดี๋ยวนะ
อ่า อาจจะมี คือมันจะมีคุกที่ชื่อว่า Guantanamo Bay อ่า มันจะเป็น prison ที่เอาพวก
อะฮะ
อ่า ผู้ก่อการร้ายต่างๆนะครับ
ครับ
ไป ไปอยู่ที่นั่น แล้วก็มีการทรมาน
อ
อ่า ใช้คำนี้คือทางอเมริกาก็มีการยอมรับว่ามีการทรมานเกิดขึ้นในด้วยวิธีต่างๆนะครับผมอ่า
ื ม อ๋ออยู่ที่อเมกราอเมริกาโอเค
ประมาณนั้น ก็เขาก็จะมีวิธีการทรมานต่างๆ ซึ่ง ซึ่งเราก็ไม่อยากพูดถึงอะไรที่มันทรมานมาก มันก็ดูเจ็บปวดนะ
อืม ครับ
แต่มันจะมีวิธีการทรมานวิธีหนึ่งที่พอฟังปุ๊บ เฮ้ย มันทรมานจริงเหรอ แต่จริงๆมัน
อือฮึ
มันเล่นกับจิตใจ เล่นกับสมองของเรา
อา
นั่นก็คือการใช้เสียง
ครับ
ในการทรมานให้รับสารภาพ ใช้เสียง
ได้ด้วยเหรอ?
ครับผม คือไม่ใช่เรียกมาตะโกนใส่ คือแบบบอกมาเดี๋ยวนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
<laughs> แบบในหนังเหรอ ที่แบบ
ไม่ใช่
เอาไฟส่องหน้า
<chuckles> ไฟส่องแล้วก็มี
บอกมาเดี๋ยวนี้
แล้วก็มีข้าวหมูทอด ถ้าบอกฉันจะให้กินนะ
<laughs> หนังญี่ปุ่นเหรอ?
ถ้าบอกฉันจะให้กินคัตสึด้ง
<laughs> เอาคัตสึด้งไป
อา นะครับ ประมาณนั้น แต่ว่ามันเป็นการใช้เพลงทรมาน คุณป๊อกกี้ลอง
อืม
ลอง ลองนึกภาพ อ่า คุณดูนะว่า อ่า คุณถูกปิดตา
อาๆอา
นะครับอยู่ใน
ผมหลับตาเลย
คุกที่ร้อนระอุ
อา
นะครับ เดี๋ยวให้ให้
ๆ ๆ ๆ
ให้ผมปิดแอร์ในห้องสตูไหมครับ
โอ๊ย ไม่เป็นไรพี่ <chuckles>
โอเค นะครับ ในห้อง อ่า ที่ร้อนระอุ
ครับ
ใส่หูฟัง
อืม
ที่อัดเพลงดัง ๆ หนัก ๆ ตลอดทั้งวันทั้งคืน
เชี่ย
มันทรมานนะ คือ
จริง
มัน อย่างแรกไม่รู้ว่าจะจบเมื่อไหร่ หรือมันจะจบไหม
เออ
ชีวิตกูจะอะไรยังไงเนี่ย มันไม่มีเวลาให้คิดอะไรเลยอะ
เออ อา
สมมุติเราจะพยายามอยู่ เราพยายาม เราจะพยายามคิดวิธีหลบหนี สมมุติ
เออๆ
เราต้องก็ต้องการสมาธิ
ๆๆๆ
ความเงียบ ช นึกออกไหม
<laughs> เออ จริง
แต่มันมีเพลงอัดใส่หูตลอดเวลา
จริง อืมอืม
โอ้ มันทรมานมาก แล้วเขาบอกว่านักโทษหลาย
เออ
ๆ คนมักจะ พ แพ้วิธีนี้
อ
อา ครับผมคือการทรมานด้วยความเจ็บปวด
ื ม
โอเค มัน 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 มันทรมานอยู่แล้วใช่
เบสิกทั่วไป อืม
แต่ว่านี่คือแบบเล่นกับจิตใจ เล่นกับสมอง
Mentality
อา mentality เลยนะครับผมเขาบอกว่าสูตรของการใช้เสียงทรมานเนี่ย
อืม มีสูตรด้วย เหรอ
ประมาณหนึ่งอ่า
<chuckles> ขั้นตอนขั้นตอน
คือคือ คอ่า การค้นคว้าที่ success แล้วกันว่ามักจะใช้สูตรนี้นะครับ <clears throat> ประมาณนั้นประมาณนั้น
อา อ๋อ โอเคๆ ๆ
เขาบอกว่าวันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช่ไหม
อา ครับ
สอบปากคำ สี่ ชั่วโมง
อา
นะครับผม
อันนี้คือยัง ยังไม่ใช้เพลงสอบปากคำเฉย
ยัง ๆ ๆสอบปากคำสี่
ๆธรรมดา
ชั่วโมงเขาก็อาจจะแบบไม่บอก
เอาไฟส่องหน้า
ไม่บอก ฉันไม่บอก อา ประมาณนี้นะครับ
<laughs> อา
อัดดนตรีดัง ๆ
อา
สิบหก ชั่วโมง
ไอ้ เชี่ย เดี๋ยวนะ สิบหก
อา
บวก สี่ยี่สิบชั่วโมง <chuckles> อา
ยี่สิบแล้วนะ อีก สี่ ชั่วโมง เงียบ
เงียบไปเลย
อา เขาบอกว่าทำไมต้องเงียบ
อา ๆ ๆ
เพราะมันจะเกิดความกลัวว่าเมื่อไหร่จะดังอีก
อ๋อ
ถ้าสมมุติมันดังตลอด ตลอดไป
เออ
ผมว่าถึงจุดหนึ่ง อันนี้เดา
อา
มันอาจจะปรับตัวได้กับความดังนั้น
อา
อันนี้เดานะครับ อันนี้ อันนี้ไม่แน่ใจ
อา
แต่ถ้ามันดัง ๆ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  จนแบบ โอ๊ย ๆ ไม่ไหวแล้วแล้วมันก็เงียบ
อาๆ อา
เขาจะ เอ่อ สบายใจไปแป๊บหนึ่ง
อา
หลังจากนั้นก็จะกลับมากังวลใหม่ว่า อุ๊ย เมื่อไหร่มันจะมาอีกรอบวะ
เออ ๆ ๆ
จะกลายเป็นความนอย แล้วพอมันมาอีกก็จะแบบ
อา
โอ๊ย ไม่ไหวแล้วอะไรประมาณนี้เขา
เออ มันหลอนนะ
มันหลอนมากนะครับผม
<chuckles>
ใช้วิธีนี้เขาบอกว่ามักจะเป็นสูตรราว ๆ นี้
อา
ที่ ที่จะเป็นการเบรก อ่า ผู้ต้องหาให้สารภาพหรือให้บอกข้อมูล
อา ซึ่ง อืมซึ่ง
ครับ
ซึ่งผมถามนิดหนึ่ง ไอ้สี่
อืม
ชั่วโมงเนี่ย เขาบอกเปล่าว่ามันแบบ สี่ ชั่วโมงติดกัน หรือว่าแค่แบบ
ไม่ ๆไม่จำเป็น ไม่จำเป็น
อา
มันอาจจะเว้น
เข้าใจแล้ว
ๆได้มันอาจจะเว้น ๆได้
ๆ
ยิ่งเว้น
Random ประมาณหนึ่ง
random แม่งยิ่งทรมาน
เชี่ยเออ
เพราะมันจะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่กันแน่ นึกออกไหมครับ ไม่ไม่งั้นเขาก็บอกว่า
เออ
โอเค งั้น สี่ ชั่วโมงนี้เดี๋ยวกูนอนแล้วนะอา
เออๆ
ไม่ได้ ๆมันจะ
ๆ ๆ
มันจะให้ลุ้น <chuckles> ให้
เชี่ย
ให้ทรมานไปเรื่อย ๆ นี่ก็คือวิธี
เดือด
วิธี วิธีทรมานนะครับ แต่ทีนี้
อา
คนก็มาถามอีก แล้ว แล้วมึงเปิดเพลงอะไรวะ เปิดแต่เพลง Metal เหรอ
อืม
เขาบอกว่าไม่ใช่คือ
เออ ๆๆ อา
คือ คือที่เปิดเพลง Metal ไม่ใช่จะใช้ความดังของมัน คือเพลงชนิดไหนมึงเปิดดัง
อืม
ๆ มันก็ดัง อัน อัน อันนี้ถูกต้องใช่ไหมฮะแต่เขาบอกว่าบางทีเนื้อหาแต่บางอย่างมันจะทำร้ายจิตใจผู้ได้ฟัง
<laughs> อื
อ่า บางครั้งความเชื่อ
ม อา
ของแต่ละคนมันจะไม่ตรงกับเนื้อเพลงเมทัล
อ๋อ อาๆๆ
อ่า ประมาณนี้เขา เขาจะเน้นตรงนั้นมากกว่า ซึ่งไอ้ความดังความ aggressive มันก็เป็นผลพลอยได้นะครับแต่เพลงที่เขาใช้กันนะนะ
อืม อืม
อ่า อันนี้คือตัวอย่างเพลงบางเพลงที่เขาใช้กันนะครับผม
อามา
อ่า แน่นอน Metallica ต้อง ต้องติดอันดับ
<laughs>
นะฮะ มันต้องมีเพลงโหดๆของ Metallica Enter Sandman Master of Puppets อะไรพวกนี้มันมีแน่ๆนะครับ
อาก็ต้องมี แหละเป็นแบบ เออ พื้นฐาน
Rage Against the Machine เพลงที่แบบเรียกร้องอันนี้มีแน่นอนนะครับผม
อา อา
แต่ที่แปลกๆเนี่ย มันจะแปลกขึ้นเรื่อยๆนะ The Real Slim Shady ของ Eminem ตึ๊ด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 คือแบบมัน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 หลอนอะ
<laughs> เออ ๆ แต่ แต่พอเข้าใจได้นะพอเข้าใจได้นะ
มันหลอนนะแล้วสำหรับคนที่ไม่ชอบเนี่ย
เออ
แม่งทรมานนะ
เออ
แล้วก็เสียง Eminem ก็ถามว่ามันน่ามัน friendly ไหมก็ไม่ค่อยนะ
ก็ไม่ขนาดนั้น <chuckles>
เออ ผมก็ไม่เคยฟัง Eminem แบบทั้งอัลบั้มรวดเดียวนะผมฟังแบบเป็นเพลงเพลง
เออเออใช่ๆไม่เคยเหมือนกัน
เออ ก็ไม่เคยเหมือนกันนะครับ Slim Shady นะ
เออ
เพลง Barney the Dinosaurs I love you you love me ประมาณนั้น
<laughs> <laughs> นึกออก
ประเด็นคือแม่งหลอน ถ้าคนลองฟังจริงๆนะ เสียงร้อง I love you มันเหมือนเพลงแบบ มันเหมือนแบบ มันเหมือนเพลงเด็กในหนังผีอะนึกออกไหม มันเหมือนเพลงกล่อมนอนในหนังผีอะครับ
อา เออ จริง
เหมือนเพลงเพลงที่แบบนิ้วเขมือบจะออกมาที่เฟรดดี้จะออกมาคือแบบ
อา
I
เพลงกล่อมเพลงกล่อม
love you you ผมไม่แน่ใจว่าทางทางการเขาเอาไปรีมิกซ์ใหม่ <laughs> ให้มันน่ากลัวขึ้นหรือเปล่านะแต่แต่ใช่แต่มีแต่มีนะครับเพลงบาร์นี่เพลง
<laughs> ต้อง Remix ด้วยเหรอ? เออ ๆ
Sesame Street
อา
นะครับเพลงทีวีอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ที่แปลกที่สุดนะครับถ้าใครชอบดูพวกมีมพวกพวกอะไรต่างๆเนี่ย
อา ๆ อืมอือ ๆ
มันจะมีเพลงเหมียวมิกซ์
เหมียวมิกซ์
เหมียว Mix Theme ที่ทั้งเพลงมีแต่เมียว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 อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ฟังคลอคร่าวๆนะอ่าเป็นเป็นเป็นประมาณนี้เมียวเมียวเมียวอย่างนี้คือไม่ใช่
<laughs>
Nyan Cat อันอันนั้นอีกอันหนึ่งอ่ะไม่ไม่ใช่
อา ๆ อา
Nyan Cat แต่นี่คือเหมียว Mix Theme
ก็คือเป็นแบบเสียงแมวเนี่ยแหละร้องเห
เมียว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 แค่นั้นเลย
มียว ๆ ๆ <chuckles>
แต่แม่งเขาบอกว่า Impact Impact มากๆนะครับผมอันนี้คือการแบบอ่าใช้ในในใน
ไอ้เชี่ย เข้าใจได้แหละ เออ
prison หรือว่าในในในเรือนจำนะครับแต่ถามว่าเคยใช้ในสถานการณ์จริงไหม
อืม อืม
อย่างเช่นแบบในสงครามหรือว่าในในที่สาธารณะเขาบอกว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งที่ที่มีคนกล้า
อา อา อา
confirm ว่ามันเกิดขึ้นจริงมันอาจจะดูเวอร์มากเลยแต่มันเกิดขึ้นจริงนะครับในปีหนึ่งเก้าแปดเก้าครับผม
เชี่ย เออๆ หนึ่งเก้าแปดเก้าอา
ครับผมที่ปานามานะครับทางอเมริกาบุกบุกไปปานามานะครับสารภาพว่าจำไม่ได้ว่าบุกเพราะอะไรเหมือนกันแต่แต่บุกอะ
ครับ อา เออ ๆ ๆ
<laughs> บุกไปแล้วเขาต้องการนำตัวผู้นำของทางปานามานะครับที่ชื่อว่ามานูเอล
<laughs> อืม
นอริเอกา
ครับ
นะครับที่ซ่อนอยู่ในสถานทูตเนี่ยออกมา
อา
อย่างปลอดภัยก็ก็ก็คือไม่ใช่จะไปบุกไปฆ่าอะไรแต่ว่าต้องการนำตัวมาจับเป็นอะไรประมาณนี้นะครับต้องกดต้องการนำออกมาเขาก็
อาจับเป็น ๆ
พยายามใช้วิธีต่างๆ มัน มันเป็นสถานทูตอะ จะทำอะไรแบบรุนแรงก็ ก็อาจจะยากนะฮะเพราะฉะนั้นภาพในหัวเราเนี่ยก็ต้องแบบเป็นทหารสั่งการ
อืม
เฮ้ย เอาปืนมา เอาแบบ เอา silencer มา เอาอย่างงี้มา ไม่ใช่เอาลำโพงมา
อืม ๆ
<laughs> มึงเอาลำโพงมาดิ
<laughs>
เอาลำโพงมาล้อมสถานทูตเลย
เออ อาๆ
ล้อมสถานทูต แล้วก็อัดเพลงเข้าไป
เพลงอะไร?
เริ่มต้นเบาๆก่อน เหตุการณ์นี้เกิดในเดือนธันวา เขาเริ่มต้นด้วยเพลงคริสต์มาส
<laughs>
น่ารักน่ารัก
เผื่อแบบ เฮ้ยจะใจอ่อนอยาก
Jingle Bell อ่าประมาณนี้ ประมาณนี้อ่าเขาก็บอกเอ๊ะ
คริสต์มาสแล้วเออ
เธอทหารอเมริกามันน่ารักจังวะ
เออ ได้ผลไหม?
Jingle Bell Silent Night แล้วก็เปลี่ยนเป็น Billy Idol
อา
แล้วก็ตามด้วย Welcome to the Jungle ของ Guns N' Roses
<laughs>
Black Sabbath
อา
มีมีเพลงชื่อ Panama ของ Van Halen แม่งก็อัดให้ด้วย ทำอย่างนั้นน่ะ
<laughs> อันเนี้ยกวนตีนแหละ <laughs>
ทำอย่างนั้นเรื่อยๆเดือนหนึ่ง
โอ้โฮ
เสร็จปุ๊บเขายอมมอบตัว
<laughs> พอแล้วพอแล้ว
เขาก็ออกมา เขาก็ออกมา อ่าแต่นี่คน คน คนก็แบบคุยกันขำๆว่าแบบ เอ้ย มันจริง เขาออกมาเพราะเหตุผลนี้เหรอ
เออ เออๆ
อ่า หรือ หรือเขาก็แบบออกยอมแพ้อะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่ามี
ๆ ๆ เออ
มี มีคนใน อ่า เขาเขาอีกแล้วนะ
อืม
เขาก็ว่ามีคนใน
อาเป็นเออ
บอกจริงๆว่าระหว่างที่แบบเพลง Black Sabbath อัดดังๆเนี่ย
อา อา
คุณมานูเอลก็แบบปิดหูแล้วแบบไม่
<laughs>
ก็ ก็อาจจะจริง
ทนไม่ไหวจริงๆเออ
เออ มันอาจจะจริงได้นะครับก็ ก็ ก็เป็นหนึ่งใน หนึ่งใน อ่า เรื่องราวสนุกๆแล้วกัน อ่าก็อย่างที่บอกไป
อา
ไม่ ไม่ได้บอกว่าดนตรีเป็น เป็น เป็นสิ่งไม่ดีหรือว่าสิ่งที่ใช้ทรมานคนนะนะ แต่ว่าอะไรที่มันมากไป
เออ อา
มัน มัน มันล้วนสร้างความไม่
จริง
ไม่ comfortable ไม่สบายตัวสบายกายให้กับคนมาเรื่อยๆซึ่ง
อืม
ซึ่งทางทหารอะไรเขาก็หาวิธีที่จะใช้สิ่งที่ สิ่งที่เขาต้องใช้อ่ะ
อาๆ
เอาข้อมูลที่เขาต้องการออกมาให้ ให้ได้เยอะที่สุด ซึ่ง ซึ่งในกรณีนี้เขาใช้เสียง
อา
นะครับผม แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเพลงเมทัลไม่ดี
อา
เพลงบาร์นี่ไดโนเสาร์ไม่ดี เพลงเหมียวแคทรีมิกซ์ไม่ดีนะฮะ
<laughs>
อันนี้เป็นเรื่องราวที่เล่ากันขำๆแค่นั้นเอง
อา ถ้าต้องเลือก หนึ่ง เพลง
อ่ะ
พี่แพทจะเลือกใช้เพลงไหน สมมุติว่าเป็น
มาทรมานใครอ่ะ มันว่าต้องว่าเป็นคนๆเลยเนอะ
อ่า กลางเหรอ เป็นคน ๆ เลยเหรอ?
เออ เออ ผมว่ามันว่าเป็นคนๆเลยนะ
อา ๆ ๆ
เออ เพราะอย่างถ้าทรมาน คือ คือสูตรแรกก็ต้องใช้ ต้องดูก่อนว่าเขาเกลียดเพลงไหน สมมตินะสมมติ
อาจริง
ผมเดาผมเดานะครับ
ๆๆ
ก็ต้อง ต้องเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็เอาให้ดังที่สุด
อืม
แล้วก็จัดหูฟัง noise cancellation ให้เขา หนึ่งเซต
<laughs>
<laughs> แล้วก็อัดดังๆเอาไป
อัด <laughs> ไม่ได้ฟังเสียงอื่นเลยอะ
ไม่ได้ฟังเสียงอื่นแน่ๆนะครับ ประมาณนั้น ประมาณนั้น
<chuckles> โอเค
อ่า นะฮะ สองเรื่องวันนี้เรื่องที่มีความเกี่ยวข้องกันนะ เรื่องของสุนัข แล้วก็
Aggressive ไง Aggressive
แล้วก็การทรมานคนด้วยเสียง
เออ Aggressive
<laughs> นะครับ เออ ผม ผมเป็นคนเกลียดเสียงสุนัขเล็ก เห่า เออ ผมว่า frequency ของการเห่ามัน
เสียงแหลมใช่ไหม?
แสบแก้วหูมากเลยอะ
<laughs>
หมาเพื่อนผมเป็นหมาเล็กแล้วแบบเวลามันเห่าทีที่แบบมันเข้าไปถึงทรวง
อา
เจ็บก็ไปถึงทรวง นะฮะ เออ ประมาณนั้นนะครับ
โอเค
เรื่องที่นำมาเล่ากัน สอง เรื่องในรายการพี่น้องตระกูลไร้ประจำวันนี้ครับผม
ครับ ครับ
คุณป๊อกกี้มีอะไรทิ้งท้ายไหมครับ
ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพให้ดีครับ
อ่า
<chuckles> อย่าป่งอย่าป่วยกันในช่วงนี้
จริง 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 อันนี้จริง อันนี้จริง
ครับ
นะครับผมก็ดูแล take care ทุกท่าน
ครับ
จะได้อยู่ฟังรายการนี้ไปนานๆเราก็จะพยายามรักษาสุขภาพเพื่อให้จัดรายการนี้ไปนานๆด้วยเช่นกัน
เยี่ยมครับ ใช่ครับ
ครับผม สา
โอเค
ธุ
<laughs>
<laughs> โอเค วันนี้ผมแพทย์ไรครับ
ผมป๊อกกี้ไร้ครับ
ไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ติดตาม a day podcast ได้ทาง a day magazine dot com Joox Apple Podcast Spotify Podbean SoundCloud และ a day Magazine YouTube Channel.